Attack on Titan Revolution เกมที่จะทำให้คุณนั้นได้เบียวกับการใช้พลังไททันอย่างเมามัน โดยที่เกมนี้นั้นจะพาเราไปประจนภัยในโลกของไททัน และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการที่เรานั้นจะเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ด้วยวิธีการเล่นง่ายๆจากช่องของผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลย หลังจากที่ทุกคนนั้นสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เข้าเกมมาในหน้านี้ ซึ่งเมนูที่ผมจะแนะนำเป็นอันแรกคือ Equipment นะครับ จากที่เราเข้ามานะครับ เราจะเจอหน้าต่างนี้ ผมนะครับจะแนะนำวิธีการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยที่ทั้ง8ปุ่มนี้นะครับ ผมจะเขียนเอาไว้เป็นตัวเลขนะครับ ว่าอะไรคือการอัพอะไรบ้าง แล้วต่อไปนะครับเป็นหน้า skill ในหน้า skill นั้นจะเป็นการใช้ทองและเหรียญเลเวลในการปลดล็อกความสามารถต่างๆนะครับ เพิ่ม damage พิเศษ ปลดล็อกช่องและ perk ต่างๆ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น perk ปกตินะครับหลังจากที่เราเข้าเกมมาเนี่ยเราจะมีช่อง perk แค่ช่องเดียวเท่านั้น และวิธีที่เรานั้นจะสามารถเพิ่มช่อง perk ให้ได้มากกว่า 1 ช่องเนี่ย และวิธีที่เราจะอัพได้นั้นก็คือเข้าไปในหมวด skill แล้วก็จะเจอเมนู perk slot นะครับให้เรากดอัพไป จากที่เราอัพไปนะครับเราก็จะได้ perk slot เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง perk นะครับจะเพิ่มความสามารถในด้านต่างๆ เช่น Ken Go นะครับก็คือจะเป็นการเพิ่ม damage Thunder Spear 40% Maximum Fire Power นะครับก็จะเพิ่มจำนวนหอกสายฟ้าเนี่ย4อันเลย แล้วก็ความเร็วหอกเนี่ย 40%ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นหน้าการจุติ การจุติก็คือการที่เราไปถึงจุดสูงสุดของเลเวลนั้นๆแล้ว เรานั้นก็ต้องเลื่อนขั้นต่อไปเรื่อยๆจนครบ 4 ครั้ง โดยเลเวลในการจุติทั้งหมดอะผมจะขึ้นเป็นตัวเลขให้ดูนะ ซึ่งหลังจากที่เราจุติเนี่ยเราจะได้การ์ดมานะครับตาม 4 ใบที่เห็นเลย โดยการ์ดแต่ละใบนะครับจะบวกความสามารถพิเศษด้วย หลังการจุติ1ครั้งนะครับเราจะได้การ์ดใบเนี้ยมา 1 ใบ ซึ่งเป็นการสุ่มนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหน้าตาของ Artifact ซึ่ง Artifact เนี่ยก็จะบวกความสามารถพิเศษต่างๆเหมือนกันนะครับ โดยการหา Artifact เนี่ยให้ลง raid นะครับ ไม่ก็พวก mission ทั่วไปก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าจะออกยากนิดนึง และหน้าต่างสุดท้ายนะครับ เป็นหน้าต่างTitan Mastery นะครับ ก็คือสำหรับคนที่มีเข็มเท่านั้นนะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนหน้าต่างที่แบบเอาไว้อัพขั้นต่างๆ skill ต่างๆของไททันอะโอเค ต่อไปก็วิธีการเล่นของผู้เล่นใหม่นะทุกคนอ่ะสามารถดูคีย์บอร์ดและเมาส์ผมทั้งขวามือล่างได้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะสอนนะครับวิธีการฆ่าไททันด้วยดาบแบบโคตรง่าย โอเคมาผมจะสอนทุกคนนะวิธีการฆ่าไททันแบบโคตรง่าย อันนี้ยกตัวอย่างนะ อันนี้คือไททัน อันนี้นะ <laughs> อันนี้นะ อันนี้คือไททันนะ เนี่ยยิ้มด้วยเนี่ย นี่คือไททันเวลาทุกคนเนี่ย จะพูดว่าไงอ่ะจะพุ่งไปฆ่าฟันคอใช่ไหมให้ยิงสลิงไปตรงไหล่ ซ้ายหรือขวาก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้นะ ยิงปุ๊บให้กดสมมติเรายิงไหล่ขวาให้เรากด W เวลาเรากด W เนี่ยตัวเรามันจะพุ่งขึ้นฟ้าไปแบบแนวโด่งใช่ไหมแล้วเรากดตัว D มันจะแบบแนวเนี้ยสมมตินี่คือไททันนะ ปุ๊บปุ๊บเรายิงไปเนี่ยอันนี้ตัวเราจุ๊บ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 เนี่ยเรายิงไปปุ๊บใช่ไหมแล้วตัวเราก็จะลอย อ้อมหัวมาแล้วเรากด spacebar ตอนที่เราอยู่ข้างหลังมันเนี่ย ให้ปล่อยตัว D ด้วยนะ เวลาข้ามไปถึงข้างหลังแล้ว ปล่อยตัว D โอเคไหมแล้วก็พุ่งเข้าไปอ่ะลองดูในคลิปดีๆนะ ผมจะแนะนำคือถ้าเราแบบเล่นแนวผมอะเล่นแบบ พุ่งเข้าไปตามที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ คือเราไม่จำเป็นต้องไปที่หลังตรงๆก็ได้นะ เราฟันตั้งแต่แบบอยู่ตรงข้างคอได้เลยอะ ใช่แบบ แต่ว่าให้มันลงไปลึกหน่อยนะ แบบแล้วฟันตรงข้างคอไอหลังฟันหลังฆ่าเสร็จแล้วให้กด S 2ทีเพื่อพุ่งตัวออก เวลาเราตีว่าวหรือตีไม่โดนฆ่าไม่ตายเนี่ยให้กด S 2ทีโอเคไหมเวลาเล่นดาบ ฟาร์มยังไงให้ได้ไวที่สุด ทำยังไงให้ฟาร์มไวขึ้น ให้เราเข้ามาหน้า market เนี่ยตามที่ผมเข้าเนี่ย XP Boost Luck Boost Gold Boost เนี่ย ซื้อไปเลย อ่ะมันสามารถซื้อขายข้างนอกได้นะ เราก็หาซื้อเอาเลย แบบมันโคตรคุ้มอ่ะ อ่ะ แล้วต่อไปด่านที่เราควรจะเล่นคือด่านอะไร อันนี้ในกรณีที่มีเพื่อนนะ Giant Forest แล้วก็ปรับด่านเป็นแบบสู้กับแอนนี่อ่ะ ให้เราเข้าไปที่ Objective นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นการ์ดแต่ขอย้ำนะวิธีเนี้ยถ้าจะให้ดีที่สุดแล้วแบบประหยัดเวลาที่สุดอ่ะ เพื่อนเราต้องมีไททันนะ ไม่ใช่แบบถือดาบอะไรเงี้ย ไม่ก็หอกสายฟ้าก็ได้ทำไงให้จบเร็วที่สุดเว้ย เพราะว่ายิ่งแบบเราซื้อ boost ใช่ไหมแล้วยิ่งจบเร็วอ่ะ มันจะประหยัดเวลา boost มากขึ้นเว้ย คือแบบเราสามารถลงได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เราก็จะขึ้นแบบ rank S อาวุธ rank S ไวขึ้นโอเควิธีการเล่นก็มีแบบประมาณเนี้ย ทุกคนเข้าใจไหม ถ้าแบบมีอะไรแบบไม่รู้เรื่องบอกผมได้นะ คลิปนี้ก็ผมก็ไม่ได้ตัดดีเท่าไหร่ ถ้าแบบอาจจะดูไม่ค่อยถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ